รีวิวครับพลัง Showtime Van Dijk มาพร้อมกับ skill ใหม่อย่าง Aerial Force นะครับถ้าเอาไว้ตันรวม booster ร้อยหน้าการ์ดที่ หนึ่งร้อยสาม แต่ว่าเราสามารถทำตัน หนึ่งร้อยสี่ ได้นะครับ ถ้าใช้ position booster เนี่ยเล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับได้นะครับค่าพลังเกมรับสี่ด้านอย่างสุดนะครับ เก้าสิบ กว่าหมดเลย speed กับ kicking power เออ speed กับ stamina ดีนะครับอากาศยานเนี่ยโอ้โหอย่างหนานะครับ เก้าสิบเจ็ด เสียดายนะ header นะครับถ้ามัน เก้าสิบ ด้วยเนี่ยโอ้โหจะดูเป็นตัวที่โหดแล้วก็โกง ต่อมานี้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่านะครับ หนึ่งร้อยสี่ เหมือนกันนะถ้าเกิดยังไม่ booster นะครับก็ได้ หนึ่งร้อยสี่ ทั้งคู่นะอันเนี้ยจะเห็นได้ว่านะครับค่าพลังสีเขียวนะจะดูแล้วเป็นร่างเก่านะที่มีสีเขียวเยอะกว่าแต่ว่าเกมรับนะครับเกมรับดูแล้วเป็นร่างเก่านะที่ดีกว่าแต่ว่าดีกว่าแค่นิดหน่อยนะครับในส่วนของร่างใหม่เนี่ยจะมีอากาศยานนะครับที่ค่อนข้างดีกว่านะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับดีกว่าเยอะถ้าเกิดใครที่มีร่างเก่าผมก็แนะนำว่าใช้ร่างเก่าได้นะร่างใหม่กับร่างเก่าอ่ะแตกต่างกันแค่ skill นะครับอันใหม่เป็น Aerial Force อันใหม่อันเก่าอ่ะจะเป็นเอ่อ Fall Test นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราชอบ skill ไหนเนาะก็ส่วนตัวแล้วผมว่าพอๆกันนะครับไม่ต่างพอเปรียบเทียบกับบาเลสซี่ให้ดูนะครับจะเห็นได้ว่านะโอ้โหถ้าดูแค่เพียงแค่สีเขียวนะบาเลซี่บวกสีเขียวเยอะมากนะครับ Van Dijk จะมีเพียงแค่อากาศยานที่ดีกว่านะโดยเฉพาะความแข็งแกร่งเนี่ยบวกถึง สิบเอ็ด เลยนอกนั้นเนี่ยเป็นรองบาเลซี่หมดรวมถึงเกมรับก็ยังสู้บาเลซี่ไม่ได้นะถ้าเราดูเพียงแค่ค่าพลังบาสเออบาเลซี่ดูกินขาดนะแต่จากการที่ผมเนี่ยมีทั้ง Van Dijk มีทั้งบาเลซี่ผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดให้ผมเลือกตัวจริงหนึ่งคนนะผมเลือก Van Dijk นะครับคือถ้าเกิดใครใช้งานจริงจะรู้ว่าคือสภาพพลังอะบาเลซี่ดูโหดดูโกงก็จริงนะแต่พอลงทีมเล่นจริงอะผมว่าบาเลซี่ยังเป็นรอง Van Dijk นะส่วนเพื่อนๆที่มีสองคนเนี้ยก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับคิดว่าใครเก่งกว่ากันสำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Van Dijk นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตันหนึ่งร้อยสี่ถ้าอยากตันหนึ่งร้อยสี่เนี่ยไม่ได้ยากนะครับถ้าเกิดเราลงทีมเนาะก็ booster ตามมาตรฐานนะครับถ้าเป็นเซนเตอร์เนี่ยก็ต้อง boost เกมรับนะ boost defense เนี่ยก็ร้อยสี่แล้วหรือจะเป็น boost dribbling เนี่ยก็หนึ่งร้อยสี่เช่นกันนะครับในส่วนของวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยเราสามารถถ้าเกิดจะ boost dribbling เนาะเราจะได้เอ่อ tackling เนี่ยทะลุไปที่หนึ่งร้อยนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับเราสามารถลด defense ได้นะเช่นว่าลดหนึ่งแต้มจะเพิ่ม dexterity นะครับให้เป็นหกอ่าเพิ่ม dexterity เป็นห้าเพิ่ม low body อย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะหรือนะจะลด dexterity ออกไปเลยนะครับแล้วไปเพิ่มเอ่อลด defense นะครับแล้วก็ไปเพิ่มอากาศยานแบบนี้นะครับเหลืออีกสี่แต้มลองเอาไปเพิ่มในส่วนของ low body ให้เป็นเจ็ดแบบเนี้ยแนวทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับถ้าอัพเวนี้จะได้ความแข็งแกร่ง เก้าสิบเก้า เลยนะสำหรับ Van Dijk นะผมมองว่าใครที่ยังไม่มีเซนเตอร์บิวอัพตัวโหดๆตัวดีๆเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่แข็งแกร่งผมก็เชียร์นะเพราะว่าผมอะใช้ร่างเก่าบอกอยู่เลยว่าร่างเก่านี่คือตัวจริงแบบว่าตัวหลักของผมเลยนะหนำซ้ำร่างนี้มี skill อากาศยานที่ดีด้วยนะครับดวลกับพวก bullet header เนี่ย work เลยใครที่ยังไม่มี Van Dijk ร่างเก่าๆใช้ผมแนะนำว่าลองไปเปิดแพ็คนี้ดูได้นะรับรองเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน